สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องArmchar Officialอีกแล้วนะครับ วันนี้น้องอาร์มอ่ะจะพาไปดูปลาไหลปลาหลายชนิดมากเลยครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับพ่อจับให้แล้ว เดี๋ยวพวกเราก็ตามน้องอาร์มไปดูเลยกันเลยครับ ว้าว คุณพ่อครับออกให้หมดเลยครับคุณพ่อ แล้วพ่อออกมาก่อนดิให้คนดูก่อน เอ๊นี่ไงครับ ดูครับเพื่อนๆนี่ดูนี่งูหรือเปล่าเนี่ยฮะงูหรือเปล่าเนี่ยดูตัวดิโหไม่ก้อนเลยเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับดูดิโอ้โหนี่แหละที่เขาเป็นมีสุภาษิตบอกไว้ว่าปลาไหลใส่สเก็ต
ลื่นเหมือนปลาไหล
ลื่นเหมือนปลาไหลแล้วก็ใส่สเก็ตด้วยลื่นไปอีกนี่ครับเห็นยังคุณแม่มาดูใกล้ๆหน่อยครับคุณแม่
ทำไมตัวนั้นดำ
โอ้โห
ปลาช่อน
ดูดิโอ้ยปลาช่อนดูช่อนนี้
เฮ้ยตัวใหญ่โตออกมาเร็ว
ไม่ต้องกลัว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 เฮ้ยลื่นมึงลื่นเหรอเฮ้ยมึงลื่นเหรอลื่นเหรอลื่นเหรอแม่ครับแม่แม่ <laughs> ลื่นครับเพื่อนๆลื่นมากเลยครับนี่ครับคุณพ่อนี่คุณพ่อนั่งอยู่คุณพ่อคุณแม่ตากล้องอีกคนหนึ่งคุณแม่อยู่ข้างบนนี่คนนี้แอดมินอะไรใส่ตะเกียบเลยลูก
ไม่จับได้นี่
เดี๋ยวนู่นดูพ่อจับดูพ่อจับนี่ดูนะดูนะดูนะนี่สุดยอดไหมครับนี่เลยภูมิปัญญาชาวบ้านจำไหมครับเพื่อนๆสุดยอดมากเลยอ่ะตัวอะไรครับข้างในโอ้ยังมีเยอะนะสี่ตัวนี่ตัวใหญ่นี่ตัวนี้ตัวนี้แม่แม่นี่โอ้โห
สองคน
<laughs> พ่อเชื่อจะตายหน่อย
มาดิ
พ่อเชื่อจะตายหน่อยโอเคครับเพื่อนๆนะสำหรับวันนี้ก็เราก็ได้เห็นปลาตัวใหญ่แล้วใช่ไหมครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องArmchar Officialด้วยนะครับสำหรับวันนี้ bye bye กดปิดมาดูแมคโครลงครับเพื่อนๆนี่แมคโครลงนะนี่ดูเนาะนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆครับแมคโครลงนะเห็นยังครับนั่นโน่นด้วยนะนี่เฮ้ยนี่นี่ครับนี่ครับ แมคโครลำเล็กนะครับเพื่อนๆ นี่มาจอดตรงนี้ละ เขามาจอดไว้ตรงนี้ เนี่ย ถ่ายตอนขึ้นลงครับเพื่อนครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ